นมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูปทุกองค์ พร้อมด้วย แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน คือพวกกับผม มาร่วมงานเมื่อนี้กา คือเป็นลูกศิษย์ของแม่ฮวด แม่ของคุณหมอของเฮานี่ มาส่งดวงวิญญาณ แล้วอันดับแรกกสิมอบวาระให้ คุณแม่วันศรีหรือว่าหมอลำวันศรีทวีรัตน์ อันล่ำส่งดวงวิญญาณก่อนขอเชิญครับ
โอ้ย โอ้ยบุญเอ้ยบุญบุญเจ้าหมดเหลือเพียงลางดวงชีวีมาหอดวางดวงเอ้ยดวงวิญญาณลอยออกจากลางไปสวงสันอยู่สวรรค์แสนลำพัน นอเฮ้ย วนา นมัสการกราบผมพระคุณทาน หลวงตา พระเถระนุเถระท่านพระเนน้อย
เอาไม้เขาอีกแน่ เอาไม้เข้าปากแน่
กับที่อาประทับคอยผู้ทรงศีลจดจอกราบขมาแม่พ่อกราบขมาแม่พ่อ
พอบอกเพิ่นเอาไม้เขาแน่ เอาไม้เข้าปาก
เมื่อสุขคนสู่นาที่มารวมทรงสการ กำหนดงานมือนี้บำเพ็ญเอกการกุศล ชาปนกิจศพท่านพ่อ จิรภัทร คงสุขหรือหมออุดของเฮา ผู้ที่ตายไปแล้ว บาดนี้พ่อใส่แก้วใบนาซุ้มพี่น้องได้สนหม หมออุดของเฮาคือผมรักษาญาติพี่น้องผู้เจ็บไข้ได้สวงหาย บาดนี้ละพี่น้องอายสิ้นบุญเพิ่นบ่มีเห็นหมออุดเป็นพ่อใส ห่มดีเจ้าความกัง ดวงชีวัน ดวงชีวีหมอหมดรถหมอหมออุดหมดไปแล้วสิลาไก่ให้ไล่กวงลาไก่ให้ไล่ห่าง ไปสู่สวนสวรรค์สันป่า
มันตึงแล้ว ก็ยังบ่เอาอันนี้ให้แทน
เวหาห่างเจ้าห่างไกล หมออุดของเอาเอ้ยเพิ่นหมดบุญก่อสร้างเพียงนี้ได้ไวลา สาธุเด้อพ่อ จิรภัทร คงสุขเอ๋ยให้ได้ขึ้นสันฟ้าไปอยู่บนแดนสงบสัมปรายภพบนดาววดึงสันไปสวรรค์สาเด้อเจ้าหมออุ เอ้ยวันเจ้านั้นหมายใส่ นกจะมากายะไกมาห้องว่าสัวเซล ไปสู่ปาลาโลกแล้วเจ้าจะห่วงขึ้นหลังเมียของเจ้าลูกของเจ้าญาติพี่น้องของเจ้ายังเป็นคนสิเพิ่งกันบ่เพมานบุญขอ จิรภัทรจิรภัทรคงสุขที่เคยสร้างยังยังเอาไว้แน่ ให้ไปห้องฮับแพ้บุญเจ้าบนที่ทำเด้อคำเด้อ ดวงวิญญาณหมอโหดขั้นแม่นตกไปกำบนตกทุกข์ให้พ้นทุกข์ซาเด้อ ขั้นตกสุขให้ได้สุขเพิ่มเพิ่มขั้นเสริมซ้อนขั้นไปตกขุมหอนให้นอนเย็นอยู่สวยสวย ตกวันรวยศาสนาคุณเด้อเจ้าทานพอดวงวิญญาณของเจ้าจงลอยเมื่อแวงแวง ขายห้องเงินห้องแบ่งเอาบุญสั่งจังตามเมื่อเด้อคำเด้อ มื้อนี้ญาติพี่น้องหมู่เสือได้มาทรงสการหลายมีทั้งนายรอพ่อสอต่ออสม ของคนชาวบ้านคณะกรรมการกะไหลผ่านทั้งกำนันพร้อมผู้ใหญ่ ประชุมเพิ่งทรงให้ผลพร้อมแต่หมู่ฟง ทั้งมีทั้งลุงและป้าซุ่มโลกหลานเลนมีพระสงฆ์องค์เนนทรงพรเมื่อฟ้ามาติกาเด้อเจ้าบังสกุลอันล้นคา กุศลาสวดให้ไปถึงทานหมออดเฮาเด้อคำเด้อ ให้วิญญาณของเจ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์ให้วิญญาณของเจ้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ซาเด้อบุญที่ท่านเคยทำความดีกันเอาไว้ให้มันใสคือแก้วแวววาวนกเขาพองให้หมู่ญาติพี่น้องที่มาทรงสการมือนี้ให้ยืนมันนั่นหมื่นปีให้รวยล้นผู้สู่คน โอ้ย นอเอ โอ้ย บานา